เดี๋ยวนี้สมัยนี้มีการปลูกทุเรียนต้นใหม่นะคะ ที่เขาทำดินเนี่ยทำแบบแปลงกันอ่ะเขาจะมีการทำโคกเป็นก้อนกลมๆเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเห็นเท่าที่ตุ๊กเห็นก็คือเขาจะทำเป็นลูกฟูกเป็นร่องยาวๆเป็นร่องยาวๆพอจะอธิบายได้ไหมคะสองวิธีนี้แตกต่างกันยังไงและให้ประโยชน์ต่างกันยังไง
อืมอืมอืม ถ้า ถ้า ถ้าคำแนะนำแบบใหม่นะคะเป็นลูกฟูกจะดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราทำเป็นโคกเนี่ยเรานึกถึงว่าเราปั้นเป็นโคกกลมๆเนี่ยเวลาทุเรียนเขาโตเนี่ยเขาก็โตไป
ค่ะ ต้นไม้โตขึ้นมา
รากเขาก็จะแผ่ไปข้างๆระยะหนึ่งเขาก็จะไปถึงที่ชายพุ่ม
ออกไปข้างๆที่ชายพุ่มค่ะ
พอถึงชายพุ่มปั๊บเนี่ยเวลาน้ำมันลงอ่ะน้ำมันจะขังบริเวณนั้น
ก็อ้อมอ้อมข้างๆอ้อมข้างๆวงกลมตรงนั้นของเราแหละ
ใช่ค่ะค่ะ มันนั่นแหละค่ะเขาก็เลยตรงนี้อาจจะเกิดปัญหาได้ที่หลัง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นทางที่ดีก็คือถ้าทำเป็นลูกฟูบเนี่ยน้ำจะลงข้างๆก็เป็นร่องยาวเลย
ค่ะ แล้วส่วนเนื้อดินที่มันเต็มตรงเป็นร่องก็คือรากมันก็สามารถได้อิสระ
อ่า อ่า ใช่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 
มีเนื้อดินที่มากกว่า
แล้วก็ถ้าฟูบอย่างนี้คือมันต่อกันเนาะมันก็จะได้หมดอย่างเงี้ยค่ะเราแนะนำว่าอันไหนจะโอเคกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างเงี้ย นี่แหละสวยมากทรงสวยสุด
สุดยอดเลยค่ะ
แต่ไม่ใช่
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
แต่
พวงมณีใช่ไหมคะ
ใช่พวงมณีค่ะอันนี้พวงมณี
กลมดิกเลยค่ะ
สวยมาก
ไม่มีภูเลยภูอยู่ไหนเนี่ย
ใช่
โห
สวยมากทรงสวยมาก
กลมดิกเลยค่ะ
ทำไมกลิ่นมาจากไหน
ลูกสวยมาก
เราก็นึกว่าคน
อันนี้คือหล่นนะคะหล่นจากต้น
หล่นหล่นหล่นคนจากต้น
หล่นจากต้นนะคะ
ใหม่ๆเลย
โห หอมแล้วด้วยค่ะหอมแล้วค่ะ